อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูไฟตัวนี้กันนะครับว่าสายสามเส้นสายไหนต่อยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟสี่ดวงนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ขยายนะครับ เป็นเลนส์โค้งแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ บางรุ่นเลนส์มันจะเรียบนะครับ เอียงอย่างเงี้ยมันจะเรียบไปเลย มันจะไม่นูนอย่างนี้นะครับ แสงที่ได้จะต่างกันนะครับ แล้ว body นะครับ ในรูปในรูปเหมือนกันเลยนะครับ แต่พอมาถึง body เป็นพลาสติกเฉยเลยก็มีนะครับ ระวังให้ดีนะสอง สองจุดนะครับ จุดแรกก็คือเลนส์นะครับ บางอันนูนบางอันเรียบนะครับ แล้วก็ตัว body บางอันเป็นพลาสติก บางอันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ให้ body เป็นอลูมิเนียมเพื่อระบายความร้อนนะครับ อ่า อันนี้วิธีการดูเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแสงคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูหน้างานด้วยนะครับ ทีนี้มาดูก่อนคร่าวๆว่าสายไหนต่อยังไงนะครับ ต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ มันมีดำเหลืองแดงนะครับ สายสามเส้น เอาง่ายๆนะครับ ดำต่อเข้าไปที่ขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟกันเนาะ อ่ะ มุมนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะต่อเข้าไปที่แดงก่อนนะครับ ดำกับแดง ปุ๊บ ดำกับแดงได้ออกเป็นแสงสีขาวนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวให้ดูเล็งมาที่กล้อง อ่า เป็นสีขาวนะครับ ดำแดง แล้วดำเหลืองนะครับ ปุ๊บ นี่ ดำเหลืองจะไฟออกเหลืองนะครับ ไฟออกเหลืองลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูที่ถนนจริงๆนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะ วัยรุ่นอินโด แล้วก็บวกตัวนี้ ชึบ โอ้โห นะครับ ดูยากนะครับ ดูยาก ดูยาก แต่นี้มีออกขีบเหลืองนิดนึงนะครับ มีขอบ ขอบเหลืองนิดนึง เดี๋ยวดูหน้างานเดี๋ยวว่าแสงมันจะฟุ้ง มันจะกระจายอะไรยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวจะเทสให้ดูแบบติดดวงเดียว ติดสองดวงพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้เทียบกันนะครับ ว่าแสงมันต่างกันยังไงนะครับ มืดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองแสงขาวของสี่ดวงก่อนนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ แสงขาวหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็แสงเหลืองครับ แสงเหลืองแสงส้มประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลองต่อพร้อมกันนะครับ ทั้งขาวแล้วก็เหลือง แยกไม่ออกนะครับ ถ้าต่อพร้อมกันมันออกเป็นเป็นสีเหลืองเลยนะครับ อันนี้ขาวนะ ขาว เหลือง ถ้าเอาขาวกับเหลืองต่อพร้อมกันก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีนี้ ขาวหนึ่งดวง เดี๋ยวนะ ขีบไม่โดนนะมืด อ่ะ ขาวหนึ่งดวงนะครับ แล้วมาลองขาวสองดวง เข้มขึ้นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม สองดวง ดวงเดียว ทีนี้ลองเหลือง ไฟเหลืองหนึ่งดวง แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเหลืองสองดวงนะทีนี้ อ่ะ เหลืองสอง เหลืองสอง เหลืองหนึ่ง เหลืองสอง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองเทียบ ขาว ขาวของสี่ดวงนะครับ เทียบกับ วัยรุ่นอินโด มันจะกบไหมเนี่ย อ้าว วัยรุ่นอินโด นี่นะครับ วัยรุ่นอินโด อ่า ประมาณนี้นะครับ วัยรุ่นอินโดนะครับ วัยรุ่นอินโดเทียบกับเหลือง ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค